สวัสดีครับ อยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พาพี่น้องมาชม ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ ร้อยรุ่นสองนะครับ
เรียกว่าข้าวว่าข้าวนั่นนะเด้อ
อะไรครับ
พวกข้าวอยู่หันเอาออกแล้วก็มันเนื้อ
ต้นไหน
ต้นที่มันเนื้อหาหัวไปนะอยู่ไหนไม่มีข้าวสองต้นอยู่นี่ต้น
อ่ายังไม่ทันหอดดอกยังมาเบิ่ง
เอาใจอยู่แต่ว่าผมบอกไว้นะ
เออ ให้เงินเจ้าอยู่ไหน เอาหน่ะบ่เออ
พวกข้าวมันเนื้อเลย
ก้อนเข้ามามันบ่
มันจะล่มมันก็เดี๋ยวเงาเงาที่หน้าที่อยู่กับพวกข้าวเรานะ
เออ เดี๋ยวจัดการให้ลูกพี่
ได้ได้
จังมาเบิ่งน้ำกัน
พอไปจะต้องจะบอกว่าเขาเป็นมากนะ
เออ ก้อนมันเข้ามาแมันบ่
ไอ้ไอ้ตะวันเดินไหนไหนไหนมัน
ให้เป็นเฮือนเป็นเฮือน
เออ
เออได้ได้ได้
เออไปสิว่าเขา
อ๋อมันเนื่องเนาะ
เอออย่างแกน่ะมันอย่างตุ่มมันไป แม่เขาจะโลก
ได้ได้ กำแพงก็เจ้าโยนบ่
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวกันนะว่าอะไรผมแพ้ไปนอนที่เสา
อ่า
เอ้ย
เออ
หลังไปได้
นอนดึกๆกันล่มเลย
ไอ้ก็เจอพวกเขาที่โลกเจอพวกเขาโลก
ไม่ยากดอกเดียวลงให้ เดี๋ยวจัดการให้พี่ครับผมครับผม ได้ได้ได้ อ่ะ ชมกันต่อนะครับ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ ร้อยรุ่นสองนะครับ ก็เคลียร์ลิงหน้างานนะครับเตรียมถมที่นะครับ ผมตรงนี้นะครับตรงตรงป่ารกๆนี่นะครับ กอไผ่พวกนี้ก็ออกหมดนะครับ ก็ถือได้ว่า รกพอสมควรนะครับที่ตรงนี้นะครับ ก็ control ด้วยจานหนึ่งนะครับวันนี้ จานหนึ่งแกเป็นคนใจเย็นนะครับก็ขับรถไปเรื่อยนะครับก็ถือว่า ฝีมือนะครับ ผ่านงานมาแล้วโชคโชนนะครับขับมาแล้วก็เกือบจะทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับอาจารย์อื่นนะครับ ตรงนี้ก็หาตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวติดแอร์ให้อาจารย์อื่นได้นั่งขับเย็นๆนะครับผม เพราะพื้นที่ก็ ค่อนข้างจำกัดนะครับตรงนี้นะครับ พอสำหรับพายุ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มีแดดออกมาให้เห็นนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับพอคลิปรถเกี่ยวเดี๋ยว รออีกสักพักนะครับเดี๋ยว ผมว่างเดี๋ยวผมไป รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับผม ก็เป็นรถที่ไม่ค่อยเร็วนะครับสำหรับฮิตาชิ Ex ร้อยรุ่นสองคันนี้นะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับ พอตักดินก็น่าจะอยู่ประมาณราวๆ สักเก้าสิบร้อยเที่ยวนะครับวันหนึ่งนะครับแล้วแต่ รถดำนะครับว่ารถดำเยอะไม่เยอะนะครับ ก็ค่อยๆเก็บสภาพไปเรื่อยนะครับ อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ บางทีก็เหมือนจะมีอาการเหมือนจะไข้นะครับ ก็สำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งเองก็ยังไม่ผ่านกฎนะครับยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ ก็ยังเหลือชั่วโมงการดูนะครับผมก็ได้แต่หวังว่า ฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามผมหรือว่ายังไม่ติดตามนะครับก็ ขอความ กรุณานะครับ ช่วยแวะดูสักนิดนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีปีหน้านะครับ ทาง YouTube เขาจะเปลี่ยนกฎใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนใหม่นี่แย่เลยนะครับก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะครับ อ่ะ อืมถอยออกก่อนนะครับ นี่ วันนี้ก็แดดจ้าทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับดินก็จะได้แห้งๆนะครับเพราะว่าเข้าบ่อดินก็ลำบากนะครับโอ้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  เดี๋ยวเก็บหน่อไม้กันมันแน่นะครับ หน่อไม้ก็เยอะนะครับ สำหรับกอไผ่เองก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ถ้าเกิดใครที่ว่าขับรถใหม่แล้วทำไม่เป็นนะครับไม้ก็อาจจะไปทิ่มโดนกระจกรถได้นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับสำหรับกอไผ่นะครับ โอ้ บรรยากาศร้อนแต่เช้าเลยนะครับ ก็สำหรับดินแปลงนี้ก็น่าจะใช้ดินประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยเที่ยวนะครับ มาลุ้นกันว่าสี่ร้อยเที่ยวนี่มันจะเต็มไหมครับ เป็นงานเหมานะครับก็ตีๆไว้ประมาณสี่ร้อยเที่ยวนะครับ อืม ค่อยๆงัดค่อยๆแจ๊ะนะครับสำหรับกอไผ่นะครับ ลดแรงน้อยนะครับงัดทีเดียวไม่ได้นะครับ ร้อนจังเลยเดี๋ยวดิเปลี่ยนมุมก่อนนะครับ อ่ะ ก็ รกนะครับ สำหรับกอไผ่ โอ้ พันกันนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ อืม ข่อยอยู่นี่เด้อจานหนึ่งเด้อ <laughs> เครื่องอาจารย์หนึ่งนี่ยังไม่ทันร้อนบ่เครื่องอาจารย์หนึ่งนี่ สำหรับเมื่อกี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ยัง สวยอยู่ยังยังหนานะครับยังเหลือเยอะอยู่นะครับ โอ้ มีลวดหนามด้วยนะครับ ฮึ ฮึ ดีดหูซะเนาะ ไปแล้ว อ่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับเจ้า ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ ร้อยรุ่นสองนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งด้วยนะครับ ก็ รับชมกันต่อ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ